เมืองของฉันมีเทศกาลแสงเหนือสุดมหัศจรรย์อยู่เสมอ ผู้คนแวะเวียนมาไม่ขาดสาย ทั้งเหล่านักท่องเที่ยวและผู้รุกราน บรรพบุรุษของฉันต่อสู้กับพวกเขามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และฉันคุ้นเคยกับช่วงเวลาที่เงียบสงบ จนกระทั่งตอนนี้
วันหยุดสุดหรรษา
วันหยุดเหรอ เอมิลี่ ฉันต้องเอาหน้ากากกลับไปให้ได้ มันเป็นของครอบครัว
ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว นี่ฉันได้เล่าหรือยังนะว่าพี่ลีออนกับฉันน่ะ
กอบกู้ Booyah Day ตั้งหลายรอบแล้ว
สมเป็นระดับตำนาน ร่องรอยสิ้นสุดตรงนี้ แล้วเราจะตามหาพวกเขายังไงดี
ฉันจัดการเอง
ในที่สุดมันก็เป็นของข้า ข้าจะเป็นผู้บัญชาพายุ อะไรนะ
ฮะ ในที่สุดฉันก็เป็นระดับตำนานเหมือนกัน
แม่ จัดเต็มอย่างกับมืออาชีพเลยนะ
ลีออน
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวระดับตำนานไอ้น้อง
บรรพบุรุษคงจะภูมิใจในตัวฉัน ไม่เลวเลยใช่ไหมสำหรับมือใหม่นะ